เคหัวแตกไป เอชอะ แม่งยิงหัวมันมากเลย โอ้โห มันน้อยนี่แหละ ปืน เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอัปเดต Battle Pass นะครับผม เนาะ อัปเดตเข้ามาวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือน สิบสอง ของเรานะครับผม ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง นะครับ ปี หกเจ็ด นะครับผมเนาะซึ่งคลิปนี้จะไม่ได้ลงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะลงเป็นวันที่ ยี่สิบห้า แทนนะครับผมเนาะเพราะว่ามันมันไม่ทันละ <laughs> มันไม่ทันละ ซึ่ง Battle Pass ใหม่เข้ามา แล้วก็มีด่านใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เป็นด่านตัวตัวนี้อ่าอย่างอย่างผมยังไม่ได้เล่นนะด่านตัวนี้ แล้วก็มีไอเทมใหม่เข้ามาด้วยนะครับ นั่นก็คือมีดของ ซานต้านะครับผมเนาะก็คือมันเป็น ช่วงแบบว่าเอ่อช่วงคริสต์มาสใช่ไหมอ่าตอนนี้มันเป็นช่วงคริสต์มาสพอดี ตัวเกมก็มีการอัปเดตเอ่อซีรีส์ Xmas สองพันยี่สิบสี่ เข้ามา ซึ่งตัวเนี้ยที่เราเห็นตัวเนี้ยมันคือมีดนะครับ มันเป็นมีด <laughs> มันเป็นมีดอะครับผมนะ เป็นมีดที่เป็นในลักษณะรูปแบบของเอ่อตัวเกล็ดหิมะเอ่อเกล็ดเกล็ดหิมะอะเกล็ดหิมะนั่นเองนะครับผมเนาะเอ่อเป็นคุกกี้เกล็ดหิมะนะครับ ไว้ผมทำคลิปเอ่อเล่นอีกต่างหากละกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่อันนี้บอกเฉยๆว่ามันมีมันมีหลายอย่างนะโอเค เรามาเอ่อดูกันที่ Battle Pass ของเราละกันนะครับ Battle Pass ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นปืน เอ พี ซี เก้า ที่ผมได้ทำคลิปเอ่อทำความรู้จักกับปืน เอ พี ซี เก้า ไปแล้วนะครับ ปืน เอ พี ซี เก้า เป็นปืนที่เล่นยิงหัวค่อนข้างมันนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้มันเนี่ยต้องเล่นเป็นตัวย้อมแมวนะครับ ถ้าเล่นเป็นตัวย้อมแมวเนี่ยจะมันมากนะครับซีซั่นเนี้ยเราจะได้ของถาวรเอ่อสี่อย่างนะได้ตัวละครสองตัวนะครับผมแล้วก็ได้มีดปังตอถาวรนะครับ อันนี้มีดปังตอถาวร M Speed เก้าสิบเก้า นะครับผมแล้วก็เลเวลสุดท้ายของเราก็จะได้ปืน เอ พี ซี เก้า ถาวรของเรานะครับผมแล้วก็ name card นะครับแค่นั้นแหละไม่หรอก จบประมาณนี้นะครับผมเนาะมาเรามาดูที่ ปืน เอ พี ซี เก้า ของเรานะครับ อันนี้เรา เรายังไม่ตันนะเออเลเวลผมยังไม่ตัน แต่ว่าตัวเกมเขาก็ได้แจกปืนวันมาให้เราลองเล่นก่อนนะครับผมสำหรับ Battle Pass Premium ซึ่ง status ทุกอย่างก็ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเนาะเดี๋ยวดูกันก่อนละกันนะครับ เอ พี เดี๋ยว เอ พี A A เอ พี ซี เก้า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ status ก่อนนะกันนะครับผมเนาะ status ตัวนี้ ตัวย้อมแมวเนี่ยก็คือ damage อยู่ที่ ยี่สิบสาม หน่วยนะครับผม damage จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม หน่วย อัตราการลั่นกระสุนจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม หน่วยนะครับ อัตราความแม่นยำที่ เก้าสิบสาม หน่วยนะครับ ส่วน M Speed ที่ เก้าสิบสอง หน่วย แรงดีดแนวตั้งแนวนอนจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม อ่ะ สามสิบเก้าทับสามสิบสี่ หน่วยนะครับ กระสุนอยู่ที่ สามสิบ นัดนะครับผมนอนระยะยิง หกสิบ นะครับผม อันนี้คือประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวย้อมแมวนะครับ หรือตัวถาวรของเราก็จะได้ status แบบนี้ ส่วนตัวธรรมดาก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ ตัวธรรมดาก็ status ทุกอย่างก็เท่าเท่ากันนะครับ ก็ damage ยี่สิบสาม อัตราลั่นกระสุนที่ เก้าสิบสาม หน่วย ส่วนความแม่นยำ หกสิบสาม M Speed ที่ เก้าสิบสอง แรงดีดแนวตั้งแนวนอนที่ สามสิบเก้าทับสามสิบสี่ กระสุน สามสิบ นัด ระยะยิง หกสิบ ซึ่งจะเท่ากันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวถาวร ซึ่งตัวถาวรเนี่ยกระสุนจะมีไม่เยอะครับ จะมีแค่ตันตันแค่ สามสิบ คือประมาณว่าสงวนไว้นะครับ ถ้าปืนถาวรต้องกระสุน สามสิบ นะครับผมเนาะ จะให้กระสุนเยอะเท่าตัวตัวขายไม่ได้ ไม่งั้นมันขายไม่ออกนะ โอเค หลักๆจะประมาณนี้ อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์ละกันนะครับ เอฟเฟกต์ของซีรีส์ตัวเนี้ย หรือปืนถาวรตัวเนี้ย หรือว่าซีรีส์ของตัวเนี้ย มีเอฟเฟกต์ด้วยกันอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือไฟปากกระบอกปืน แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นเอฟเฟกต์เมื่อเรายิงโดนโดนตัวของศัตรูนะครับผมเนาะ อย่างแรกเนี่ยไฟปากกระบอกปืนเวลาเรายิงเนี่ย ปืนมันจะออกเป็นไฟมันจะออกเป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่าธีมรอบเนี้ยมันคือยุทธการทะเลคลั่งก็คือประมาณว่าสายลับใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยบุกแบบคือรบกันทางน้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นอาวุธมันจะออกแบบไปกันในในทางน้ำนะครับ อืม อืมนะลายออกแบบไปทางน้ำแต่ไม่ค่อยออกไปทางน้ำเท่าไหร่เลยว่ะ มันออกไปเป็นลายทหารพรางพรางสีน้ำตาลอะนะเอ่อแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยไปในทางน้ำนะครับผมเนาะเอฟเฟกต์ปากกระบอกปืนจะเป็นสีฟ้านะครับผมเดี๋ยวก็ผมก็จะมีคลิปขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับเอฟเฟกต์ปากกระบอกปืนนะครับเวลายิงก็จะเป็นไฟอ่ะอ่าเปลี่ยนจากไฟสีส้มสีแดงเป็นไฟสีฟ้าโทนแบบน้ำๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับไฟปากกระบอกปืน ส่วนอย่างที่สองเนี่ยคือเอฟเฟกต์เมื่อเรายิงศัตรูโดน มันก็จะเป็นสีฟ้า โดยตอนที่เรายิงศัตรูเนี่ย มันจะเป็นรูปน้ำวนขึ้นมาครับ ประมาณเหมือนน้ำวนเหมือนวงกลมขึ้นมาเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะ ก็ดูดูนะ เดี๋ยวก็คงขึ้นแล้วล่ะ <laughs> เพราะเดี๋ยวผมต้องไปใส่ตอนตัดไป เออผมต้องไปใส่ตอนผมตัดต่อนะครับผมเนาะ มันจะเป็นรูปน้ำขึ้นมานะครับ เวลายิงทุกจุดที่เรายิงโดนศัตรู ย้ำว่าทุกจุดที่เรายิงศัตรู ถ้าเรายิงโดนไม้ยิงกระจกไม่เกี่ยวครับ เฉพาะตัวที่เป็นศัตรูหรือเป็นคนเท่านั้น สิ่งของไม่เกี่ยวนะครับ ก็เอฟเฟกต์ของซีรีส์นี้ก็มีเท่านี้แหละ ก็จบแล้วไม่มีอะไรนะ <laughs> จบแล้วนะไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่านะครับสำหรับปืน APC9 นะครับผมใน Battle Pass ซีซั่นใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยเล่นดีนะปืนเนี้ยย้ำว่าเล่นดีแต่ต้องต้องอาศัย skill หน่อยนึงคือประมาณว่าคุณก็ต้องไปฝึกเล่นหน่อยนึงเพราะว่าต้องยิงหัว โอเคครับผมเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของซีรีส์ เอ พี ซี เก้า ใน Battle Pass ซีซั่นใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมเนาะ ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ ท่านผู้ชมก็คงได้ดูคลิปไปแล้วนะครับ ที่ผมให้ดูข้างต้นนะครับว่าเอฟเฟกต์ปากกระบอกปืนเป็นยังไง แล้วก็เวลาเรายิงโดนตัวศัตรูเนี่ยเอฟเฟกต์มันออกเป็นยังไงท่านผู้ชมคงเห็นไปแล้วนะครับอันนี้จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเวลายิงก็จะเป็นสีฟ้าอ่ะประมาณนี้แหละแค่นี้ไม่มีอะไรจบ <laughs> จบเฮ้ยใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราเล่น Headhunter นะครับเล่นเล่น Headhunter เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้ต้องยิงเป็นต้องยิงหัวเป็นหลักครับ กระสุนมันน้อยครับอืมตัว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 รุ่นถาวรเนี่ยกระสุนมันน้อยครับ โอเคหัวแตกไป เฮชะ วิ่
Chain headshot. Chain headshot.
อือแม่งยิงหัวมันมากเลย
Chain headshot.
โอ้โหอะไรวะ แม่งมันสัตว์เลยยิงหัว นะปืน เอ พี ซี เก้า เนี่ยมันเหมาะกับการยิงหัวนะครับแล้วก็วิธีวิธีการยิงนี่ต้องยิงย้ำๆนะครับอย่ายิงค้าง อย่ายิงค้างพยายามอย่ายิงค้างครับยิงย้ำๆเอา เวลาเล็งก็พยายามเอ่อเล็งประมาณช่วงคอนะครับ หรือหัวเลยก็ได้อ่าเรียบร้อยแตกกู <laughs> เป็นเพราะว่ามันเป็นโหมด Headhunter ครับ <laughs> อันนี้บอกก่อนนะมันเป็นโหมด Headhunter เพราะฉะนั้นเออเราโดนยิงตัวมันเลยเลยไม่ค่อยเป็นผลนะครับ เออยิงก็ยิงตัวเราไปสิเราก็ไม่ตายไง แต่ถ้าเราไปเล่นโหมดธรรมดานี่ต้องยิงหัวศัตรูให้โดนเร็วที่สุดนะครับเพราะว่ายิ่งเรายิงโดนช้าเท่าไหร่เราก็เสียเปรียบเท่านั้นนะครับ เพราะว่า เราจะโดนเขายิงตายก่อนนะ <laughs> เพราะว่าปืนนี้ยิงยิงยิงตัวถามว่าเบาไหมมันก็มันไม่ได้เบาขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้แรงกลางๆ
Red team win.
โอเคครับเราเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เอ่อ deathmatch ธรรมดาไม่มีเลยนะครับมีแต่ Headhunter ไม่รู้เขาจะเขาอะไรกันยังไงถึงเล่น Headhunter กันเนี่ย พยายามจะหาห้องธรรมดาให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าปืนเนี้ยถ้าเล่นในโหมดธรรมดาเนี่ย มันมันก็เล่นยากอยู่นะเออมันก็ไม่ใช่ว่าปืนมันจะดีเหมือนที่ผมเล่นใน Headhunter ไงคือถ้าเราถ้าเราเอาปืนไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามาเล่นใน Headhunter เนี่ย มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราโดนยิงส่วนไหนก็แล้วแต่เลือดมันจะลดแค่หนึ่งไงเออถ้าถ้าเรายิงไม่ถ้าเราไม่โดนหัวนะมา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  ผมพยายามไม่สลับปืนนะ พยายามเอ่อเล็งเล็งหัว อุ้ยไอ้เหี้ย หัวแตกไปสิหนู ไม่โดน ไม่มีใครเอาหัวมาชนกระสุนเลยเหรอนะจ๊ะ กระโดดอะคิดว่ากระโดดไปคนเดียวอะให้หนอ อุ้ยกระสุนกูมันน้อยไปว่ะเพื่อน เอาตรงนะ มันเสียอย่างตรงที่กระสุนมันน้อยนี่แหละ ปืน เอ พี ซี เก้า อ่ะ เป็นปืนที่ยิงหัวมันนะ กระสุนหมดว่ะเหลือแม็กเดียวด้วย อุ้ยไอ้ชี่เฮ้ยเฮ้ยขอเปลี่ยนปืนหน่อยขอเปลี่ยนปืนหน่อยกูยิงได้ไงวะ กูยิงได้ไงวะ สองหัวเลือด โอ้โหยิงไปโดนหัวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาลูกซองมาเล่นเนี่ยนะโอ้โห พี่กระใจกล้าบ้าบิ่นเกิน เฮ้ย ปืนถาวรมันเสียตรงกระสุนมันน้อยนี่แหละแล้วกระสุนมันเยอะนี่ไม่ใช่ปัญหาอะไรหนู เอาละเอาเวลาเอาพี่ไปละอ้าวเหี้ยหัวแตก ตัวผีอะตัวผีอะตัวผีอะ หัวที่ไหนล่ะเกรงใจหรอกนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนใครกูจะยิงใครดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนกระสุนก่อน โอ๊ยเดี๋ยวจบตานี้ผมต้องหาห้องเดธแมทให้ท่านผู้ชมดูแล้ว โอ้ย สำลักหน้าเด้ง กระสุนกระสุนกระสุน รู้จักยิงรอไหมเนาะ โอ้ยไอ้เหี้ย ไปไหนล่ะหนีพี่ไม่พ้นหรอกไอ้หนู พี่ไม่ปล่อยให้ไอ้หนูรอดไปหรอกใครใครมาใครมา อย่าก้มหัวเด้มันยิงยากเว้ย หัวแตกไปสิไอ้หนู โดดอ่ะโอ้ยยิงยากซะด้วยนะโดดอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยสามหัวโอ้ กูยิงไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหกูยิงไปได้ยังไงกูยังงงกับตัวกูเองเลยเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย วันนี้กูทำบุญอะไรวะไอ้เหี้ยฟุกจังเลยวะ โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนกระสุนหมดก่อน เอาวะล่ะ ห้ามเล็งนะลืมบอกไปว่าปืน เอ พี ซี เก้า ห้ามเล็งนะครับ ถ้าเล็งปืนมันจะดีดครับ อย่าเล็งครับถ้าเล็งเงี้ยมันดีดไม่ต้องเล็งครับยิงธรรมดาไอ้เชี่ยแม่งแตกกันรัวๆเลยอู้แตก อ้ยา เอาละเอาละ อ้ยาโดนรอบสุดท้ายเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยแตกไอ้เหี้ยเล่นมันเกินว่ะ โอ้โหยิงตัวโดยตัวว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกระสุนหมดก่อนถ้ากระสุนไม่หมดเดี๋ยวผมว่าโดนหลายโดนหลายรอบแล้วนะ อืมรู้จัก เอ พี ซี เก้า พี่ไหมน้อง สกอร์สูสีกันป่ะ ไอ้ยา โอ้ยไอ้เชี่ยหน้าแม่งดิ้ง เฮ้ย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 ทีมเราต้องชนะเว้ย โอ้ยอย่าโดดดิ โอ้โหแม่งเอ้ยตัวสุดท้ายยิงไม่โดน
Red team win.
แม่งแพ้กันตัวเดียวอ่ะชิบหายเอ้ย